กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวเตียงได้มาแวะหาแม่บุญล้อมพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบิ่งก่อนว่าอาการเราเป็นจังใดเราป่วยเนาะหรือว่ารถล้มมาแหละหลังจากบ่าวเตียงมอบเงินให้เพิ่นมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยอ่าว่าอาการเราไข้ขึ้นแล้วบ่หรือจังใดพี่น้องเนาะ
แต่
โดยโดยสบายดีแม่ลูกบ่ได้บ่
โอ้ยลูกบ่ได้
กล้าไปใช่ใช่บ่ทำไป
หามเอ้ยอ้ายมาแล้วหามเอ้ย
อ๋อยังบ่ไข้บ่แม่
ใครแน่ลูกได้หากลูกมันลูกยืนมาท่านได้
อ๋อ โดยโดยโดย
เจ้าตัว
อ่ะสบายดีสบายดี <laughs> มาแวะเยี่ยมเบิ่งแม่เพิ่น
อืม
โอ
ยังลุกบ่ได้ย่างบ่ได้
้
มันวินมันแบบมันวินมันเส้นไปเลยมันเจ็บอันนี้
อื ม แต่ว่าไข้นี่ขึ้นจักหน่อยแล้วเนาะ
โอ้ย
โดยโดยโดยอันนั้นโอ้โดย
ลูกบ่ได้ลูกเอ้ย
อ่า อันน้ำพังไม้ฮักตอกไปเอามาให้เพิ่นกินอยู่บ่
กินอยู่เรื่อยๆ
โอ
นี่ต้มน้ำอันนั้นก็น้ำ
คายกระ
้
บ้านบ้านนะต้มห่มต้มหยัง
ปง
อืม
ว่าจักหวานว่าจักยาจักสังกายปงกายขวานนี่
อืมเพิ่นมาเป่ามานั่นอยู่บ่
เป็น โดย
โด
เป่าเป็นเป็นเมื่อตะปืออะไร
ย โดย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 
กินยาซักยาซักยาก็ซักน้ำแพทย์นี่แหละ
อื
หกสิบห้าพันมือหนึ่ง
ม
เพิ่นวางยากินแน่จักยาสั่งแน่จงสลมจงว่าได้เพิ่นว่า
แม่เขาเจ็บท้องก็ไปถ่ายเอาได้แม่
สลมได้เพิ่นว่าเจ้ามันเป็นตังส่งขึ้นน้ำแน่เพิ่นว่า
อืมโดยอ่าแต่หากะพอลุกนั่งได้เด็กน้อยเนาะ
ลุกนั่งได้
อ่าบ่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 ลุกก็อย่าแม่บ่ลุกก็อย่าบ่ลุกก็อย่าอ่า
ลุก เอง มันหักมันหักยืนว่าท่านได้
อืมก็ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ
ตีนนี่ก็เคลื่อนว่าได้ตีนนี่
อื มโดยเอ้ามันก็ค่อยดีขึ้นไปตามลำดับหั้นแหละเนาะเพราะว่ามันภายในหั้นน่ะอืมเพราะว่าพี่น้องเห็นแล้วก็ทั้งหมอป่นหมอพ่นหมอเป่าเนาะแล้วก็กินยาแล้วก็ซักนำแหน่พี่น้องเอ้ย
ซัก
อืม
อ๋อแล้วก็สองพันปงคายเพิ่นนั้น
อืมโดย
เพิ่นเว้าเรื่องเงินกีบ
โดย
แล้วก็กินยาซักยาห่มน้ำ
เพิ่นเพิ่นเป่าเป่าบ่แม่
ก็
จักมื้อเนาะ
ตั้งแต่เมื่อนั้นนะฮะก็เลิกวานซื่นนี่
อ๋อ
แต่สิบกว่ามื้อ
อ่าเพิ่นก็มาเป่าทุกมื้อเนาะ
มาเป่ากูมื้อ
โดยโดยโดยก็ว่าพอสิไข้ๆแหน่บ่เพิ่นจั่งปลดคายเพิ่น
ว่าใครว่าเพิ่นอยากเมื่อเพิ่นอยากเมื่อเพิ่นจะได้มา
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเมื่อตะปือผู้นั้นกับลูกเพิ่นตก
อ๋อเราเราบ่ได้อยู่คนอยู่พี่บ่แม่
บ่คนอัตตปือ
อ๋อ โดยโดย แต่ว่าอันอาการเจ็บอันนั้นก็ไข้ไข้ขึ้นแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
ไข้ไอบ่บ่บ่ได้แบบมันแบบค่าคอยนี่นี่
อืมโดยโดยก็ดีแล้วมันมันค่อยค่อยไปหั้นแหละแม่เอ้ย
ไข้ โดย
เออ เพราะว่ามีมีคนหนึ่งอยู่อันน่ะเพิ่นเพิ่นตกกกไม้เนาะอันนั้นก็
อืม
อยู่ทางเหนือพู้นแหละทางพะลานพู้นแฮ่งเต็กอันน่ะ ขาอัน เอวนี่หักเลย <laughs> แบบ
วิน
ตีงบ่ได้เลยหั้นนะบ่ได้เพิ่นก็เป่าเพิ่นก็นี่แหละชักยานำแหน่
อืม
แล้วก็เพิ่นเอาหมอเป่าหมอเจาะนั่นแหละก็ ใช้เวลาหลายเดือนเนาะเพิ่นก็ลุกย่างได้แล้วตอนนี้
ได้แล้วบ่
แม่น เออแต่นี่ก็ค่อยไปหั้นแหละ โอ้ยบ่น่าสิเกิดเลยเนาะแม่เนาะ
เออจะว่าทรมานแต่แท้
อืม บัดมันบัดบวกกับว่าแม่ก็อายุอยากหลายแหน่จักหน่อยมันก็สิสิเซาช้าแหน่หั้นนะ
แม่นเลย
อ่าบ่บ่คือคนหนุ่มคนน้อยเราก็สิเซาไวแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
หกสิบปลายเลย
อืม
หกสิบเอ็ดปีเลย
อืมหกสิบเอ็ดบ่แม่เจ้าโอ
โดย้ หกสิบเอ็ดยังบ่ทันเต็ม
โดย <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินอยู่
อ๋อ
แบบบ่เป็นปกติเพิ่นให้กินแต่ปลา
อืมกินหยังก็ยังบ่อยากได้เนาะ
บ่เพิ่นบ่ให้กิน
เพราะว่าเพราะว่าหมอหมอหักไม้เพิ่นคลำบ่แม่
เลย กะลำมากินปลาแห้ง้
โอ เพิ่นบ่ให้กินไปสุรุ่ยสุร่ายเด้อพี่น้องเอ้ยหมอบ้านเมืองเรา
ซื้อปลาแห้ง มากิน
อืมโดยโดยโดย กินได้แต่ปูแต่ปลาเนาะ ปลาก็ต้องเลือกอีกบ่แม่ว่าปลาหยัง
ปลากับปลาขาว
ปลาขาวพร้อมอีก
มาเฮ็ดแห้งไว้กิน
อื ม
โลหนึ่งซาไปพัน
โดย โดย อันนี้แม่นอนอยู่นี่เลยบ่คือคือบ่คือเข้าบ่คือบ่เข้าไปนอนในเรือน
เขาบ่ได้
อ๋อ
บ่ว่าโอ้พญาน้ำทายกระบอนเหนียวกระบอน แต่เป็นมาเนี่ยบ่ได้ถ่ายนักจักเทื่อ
ป๊อ
หักซื้ออันนี้นำ ซื้อกาแฟนี่เบิดสองสามกับแล้วกับหนึ่งหกสิบห้าพัน
โดย
ยังบ่ทันได้เบิดแน่ บ่แดงก็ไปซื้ออีก
อ๋อ
เพิ่นให้กินเช้ากินแดง
โดยโดย
ยังสองซอง
กินกาแฟนำพร้อม
โดย
อื
เพิ่น
ม
ก็พี่ ตัวกวดพันปลายก็ซื้อ
อื
หากเบิดแล้วซื้อตัวนี้พันสองตัวนั้น
ม โดยหาช่วยกันหลายอย่างเนาะ
กินอันนี้แล้วใครในมันใหญ่
หลายอย่างหลายแนว บัดลูกชายเจ้าบ่นอนในพู้นบ่แม่
นอนใน
อ๋อ
เผาอยู่ มีหมู่มานอนนำเผา
อืมก็ มีคนมาเยี่ยมมาช่องอยู่บ่คนในบ้านนี่ก็โอ้
มา มา มาเบิ่งอยู่ก็เจ้าก็ได้
อืม
มือเป็นแห้งมือลูกมานั่นน่ะก็ เจ้าก็มานอนน้ำมานอนโจมมันแล้ว
โดย โดย อื
โจมก็โจมบ่ได้
ม
วันนี้มันไข้แน่เดี๋ยวนี้ฮะ
อืม อืมเดี๋ยวนี้ไข้แน่ขึ้นแล้วเนาะ
โดยไข้แน่แล้วแต่ว่ามันหังลุกบ่ทันได้ลุกย่าง
โดย โดยโอ้มันมันมันลุกบ่ง่ายแล้ว
ลุกยืนบ่ได้จังเม็ดเลยนะเพราะว่าเธอนั่นสิเคลื่อนนี่เคลื่อนบ่ได้
อื ม
เขาเจาะปองให้เอาเด้นี่เด้นี่
โดย อืม
กูกูกู ตีนนี่มันเคลื่อนบ่ได้เบื้องนี่
โดยโดยโดย มันกระดูกมันหักมันแตกเนาะมันทันได้จอดพี่น้องเอ้ย
เด้
อืม
ยังหันใจยังบ่ทันทั่วถึงนี่ก็ได้
โด
เจ็บ
ย โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย ก็
อยากไปอยากไปส่องไฟผ่าอีกส่องก็นี่มันหัก
ฟังเบิ่งอาการอันไข้ขึ้นนี่ก่อนเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
อ่าให้ให้พอลุกย่างหยังได้แล้วก็จั่งไปเอ็กซเรย์เบิ่ง
มันย่างไปได้มันหักทูดบ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้
มันทูดบ่ได้จังเม็ด
โดยโดย อ่ายังไข้ขึ้นแต่ว่าอาการเจ็บนี่มันมันลดลงแล้วแน่แน่แล้วเนาะ
รุดรุดแน่เฮาลุกนั่งได้
โด ยโดยโดย
หากเขาได้เหิงลุกนั่งนั่งจักหน่อยบ่บ่อยอยากให้มันเป็นอัมพาตนั่น
อืม อื ม อืม
นั่งแล้วก็บ่เฮาสิลุกนั่งแล้วก็ลุกขึ้นไปแล้วมันก็วิน
อ
เป็นคือเลือดนะบ่นั่น
ื ม
ว่าเฮาสิล้มนอนลงแล้วก็วิน จักคน
โดย
จังได้ฟื้นโตขึ้นมาอีก
โดยอือฮึ
นอนก็บัดหลับเจ้าก็หลับยามใดคนผู้เมืองยามหลับ
อืม โดย
ว่ามันหลับก็ได้ก็บ่กินอันนี้แห้งเต็กซื้อกาแฟกับจากกวดอันนั้นมากิน
อ่า อ่าก็มันก็ค่อยเซาไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยนั่นแหละเนาะแม่เนาะอันจั่งใดก็ได้ โอ้ พี่น้องเอ้ยใช่แหละมันถ้ามันได้เป็นมาแล้วมันยากเนาะ
โอ้
สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ก็ได้อาศัยแต่เจ้าหั้นแหล้วสาธุบุญคุณแต่เจ้าให้เจ้าหังเจ้ามี
อืมโดย <laughs>
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย แต่ละคนนั่นก็ได้อาศัยแต่พวกเจ้าหั้นแหละ
โอ้ยเฮา
มาช่วยมาเหลือ
เฮาก็
ใน
ช่วยสู้กันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ในบ้านนี่เขาก็ผู้หักผู้แพงก็เข้ามาให้อยู่ผู้ละแสนผู้
โด ย
มาช่วยเหลืออยู่เขาเจ้ามาซื้อแผบซื้อหยังให้
อื ม
ต้มข้าวต้มหยังให้ให้
โดย ก็อ่าชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็เบิ่งแยงอยู่เนาะโด
เบิ่งผู้หักผู้แพงเฮาหั่นแหล้ว
ย โดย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 
ผู้ใกล้เคียงนี่เพิ่นว่าได้มาเพิ่นหาเรื่องว่าแม่รายงานเพิ่นก็อยากมา
โดยโดย
คือในนี้
อืมพี่น้องเอ้ยก็ อ้อก็ช่วยกัน่เบิ่งกันแยงอืม
นี มันเจ็บอันนี้ เจ็บตัวนี้แห้งนี่
อื
มันช้ำมันเน่ามันดำนั่นนี่
ม โดย เวลาเพิ่นเป่านี่เพิ่นเป่าแนวใดแม่เพิ่นเป่าบ่ทั่วเบิดบ่
เป่าเพ้อเพ้อไป
อ๋อ
บ่มันเจ็บนั่นเด้
โดย
เปล่านะ
โอ้แต่ว่า อ่าแม่ก็ตอนนี้น่ะยังยังบ่ได้ถ่ายบ่ ถ่ายนี่บ่ได้ถ่ายป๊าพี่น้องเอ้ย
ยังไง ปรุงว่าให้ซื้อ กาแฟกาแฟมากินอีกก็ซื้อเบิดสามสี่กับแล้วนี่ กับหนึ่งหกสิบห้าพัน
อื ม
กินมื้อหนึ่งสองเวลามันมีสิบซอง
โดย
ได้หามื้อกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งได้หามื้อแล้วก็ น้องเผื่อแม่มือไอ้แห้งกินฮอดชาม
อื
ตอนเช้า
ม
ตอนเที่ยงตอนแลง
แต่ว่าก็ไคอยู่เนาะแม่เนาะ
ว่าใครว่าเบาน้ำตัวนี้หรือว่าเบาน้ำตัวใด
กินตัวนี้ก็ โดยหลายอย่างหลายแนวหั้นแหละเนาะ
ก็เป็นกวน ก็เป็นกวนกวนหนึ่งพันสองตัวนะฮะ
อื ม
ก็มากินว่าถ่ายสิออกมันก็ยังบ่ออก
โดย อืมมันทันได้ปกติหั้นแหละเนาะก็อ่าพังเบิ่งแต่
คือว่าเป็นน้ำเฮาบ่ได้กินข้าวเป็นปกติบ่
อืมเพราะว่าลางเทื่อร่างกายเรากินข้าวน้อยน้อยนี่มันก็บ่ถ่ายเนาะ เออเพราะว่ามัน เอาไปเลี้ยงร่างกายก็ยังยังบ่พอแหละพี่น้องเอ้ย มีแต่บวกก็กินข้าวจ้าวบ่หรือเจ้ากินข้าวเหนียวแม่
ข้าวเจ้าหั้นแล้ว
อ๋อโดยโดย
บ่ได้กินข้าวเหนียวจักเทื่อกินข้าวเจ้า
ยังอยู่บ่ข้าวเราซื้อมาให้น่ะ
ตั้งแต่เป็น ยัง
โอ
ยัง้ข้าวถุงหนึ่ง
โดยโดย
ข้าวนะ โอ้ยยะปอในวัดเนี่ยเพิ่นเอามาช่วยในวัดนี้
อื ม โดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้เขาเอามาส่งข้าวเจ้านั่น
โอ้เราก็นอนอยู่นอกนี่เลยเนาะ เอ่อเข้าในในเรือนก็มันยากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อาศัยว่าเราแบบเราลุกบ่ค่อยได้แล้วก็ ห้องน้ำห้องในก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้องน้ำ
อ่าแล้วแล้วก็เราอาศัยแบบ แบบคำสิเว้าง่ายแล้วก็เหี่ยวอยู่นี่เลยนะพี่น้องเนาะ อ่าแบบล้างเช็ดแข้งเช็ดขาก็ปล่อยแบบน้ำลงนี่เลยมันจั่งสบายพี่น้องเอ้ย เวลาลูกเต้ามาเช็ดตนเช็ดตัวให้เราก็เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาก็ไคขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ อ่า ดีใจนำแหละเราก็ได้
โอ้
อ่าเราก็แวะมาเยี่ยมมาเยือน
ย
แม่เอ๋ยได้ผ่านมาทางนี้ก็ได้แวะเบิ่งเจ้าเนาะ จั่งใดก็ขอให้เซาไวๆเด้อแม่เด้อ
แล้ว โอ
โด้ ยโดยโดย <laughs> เราก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปเวียกต่อหั้นแหละเราไปเวียกก็เลยแวะมาเยี่ยมเบิ่งแม่ก่อนนะว่า
แม่เบิ่งดูแน่
เป็นจั่งใด โดย
อะไรนี่นะ
<laughs>
อืม
เนาะ <laughs> ก็อาจจะค่อยไปหั้นแหละเนาะอ่าเพราะว่า มันมันภายในนี่มัน
บ่ทันบ่ทันฮอดเดือนดอก
มันยากแม่น เพราะว่ามันเคยมีอยู่หั้นนะที่
นี่มันเจ็บตัวนี้มันเจ็บตัวนี้มันเจ็บอันนี้มันใจบ่อยากได้มันตัวนี้เอานอนน่ะมันไม่นอนแต่ดึงนั่งหงายนี้มันบ่ได้พอเลยจะแกงเบิ่งนั่นแกงเบิ่ง
อืม
ไอแห้งก็ยังไอบ่ได้ก็ไอแห้ง
นี่ คือสิมีแห้งแน่ก็มันหักก็เฮาได้จะแกงเบิ่งอ่ะจะแกงเบิ่งนี่
อื ม มันเจ็บทางในเนาะ
เจ็บทางใน
มันมีแต่ตัว
เราขออนุญาตนำ
อืมแม่นแม่นก็
อาบน้ำก็อยู่นี่เลย
<laughs> ก็เฮ็ดจั่งใดก็อย่ามันแหละเนาะ อ่า สิ
อยากไปเฮ็ดเวียกมันทำบ่มีผู้พาไป
ให้มันเซาก่อนหั้นแหละ โอ้ย ไปเฮ็ดเวียกก็พังเบิ่งก่อนแหล้วแม่ <laughs> เจ้าสิอยู่กับไผเนาะ
ไปบ่ได้ดอก
ถ้าไปนี่แฮ่งแล้วแหละ ถ้าให้เลาไปเฮ็ดเวียก <laughs> ให้เจ้าลุกย่างได้ไปปกติก่อนก็จั่งว่ากันเนาะ เรื่องเวียกเรื่องงานก็ได้
โทรมาเขาโทรมาให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกของเขาแล้วเพิ่นเว้าแม่
อืม หม้องเก่าหั้นบ่
หม้องเก่า
นี่แหละมองเก่า
อ๋อ โดย <laughs>
ไปบ่ได้ดอก
อ่าก็พังเบิ่งก่อนเนาะ บอกเพิ่นก่อนก็ได้ว่าทางเบิ่งแม่ก่อน <laughs> อื
แม่ว่า ฟังเบิ่งก่อนว่าเตียงทองมาก่อนก็บ่จะไปดีก็ได้ให้เตียงทองหาคนมาอยู่นำ
ม อืม
เอามีหญิงนั่นแหล้วมาอยู่นำนำบ้านนี่เขามาเบิ่งมาแยง ไข่เขาเดือนหนึ่งเท่าไร
โอ้ยไปสิมาดิแม่เอ้ย
สอง
อืม
ลุกก็จะใช่ได้ยืนดึงเชือกดึงหยังอะไรนั่ง
อื ม ตอนนี้หั้นก็ยังไคแหน่แต่ว่าอาการเจ็บนั้นลดผ่อนลงเนาะ อ่า
นอนลง
โดย
ถ้าเราเจ็บแห้งๆก็คือเรานอนจะบ่อยากได้แล้ว
อืม ว่างหันมาแล้วยังคางโอยโอยโอยอยู่พี่น้องเอ้ย
ต้องด้าม
บัดนี้ก็ ถือว่าไข้ก็ไข้ไปตามลำดับหั้นแหละเนาะ ก็ ให้มันปุบปุบปับปับนั่นก็เป็นไปบ่ได้นะ มันได้เป็นแหละ <laughs> ตอนเป็นน่ะง่ายอยู่ตอนเซานี่มันบ่ง่าย <laughs> เป็นหยังก็คือกัน
โอ้แต่เฮาคานได้ใครมันคานบ่ได้เฮา
<laughs>
เออมันก็บ่ได้แหล้วแต่ก็
ฝึกอันนี้มันบ่ได้นี่เนาะ
เออ
คานบ่ได้
<sighs> เอาซั้นจั่งใดเราขอตัวไปเวียกก่อนต่อก่อนเด้อ เพราะว่าแวะมาเยี่ยมมาอันนั้นเบิ่ง เพราะว่าผ่านมาทางนี้แล้วแวะมาเยี่ยมเบิ่งแม่ก่อนว่า
อืม
<laughs> จั่งใดก็เดี๋ยวข้อยเราขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้า
โดยโดยโดยเซาไวไวเด้อแม่เด้อ
โอ้
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อาการของแม่เพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับพี่น้องเอ้ย แต่ยังลุกบ่ได้ยังย่างบ่ได้ แต่ว่า อ่าก็ อาการเจ็บหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันกระดูกร้าวกระดูกแตกเนาะเพิ่นว่า บัดนี้อาการเจ็บน่ะลดผ่อนลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แล้วก็ อาจจะหลายอย่างหั้นแหละ มีส่วนหลายอย่างแหละ เพราะว่ามีหมอเป่าแหน่ หมอพื้นบ้าน รากไม้รากตอก แล้วก็หมอปัจจุบันแหน่สุมเข้าใส่พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่า แต่ก็ ให้เซาปุ๊บปับปับนะมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้เป็นแล้วมันก็ยากพี่น้องเอ้ย อ่า ตอนมันเป็นน่ะภายในพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มันก็รักษา ยากแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ก็ให้กำลังใจเลาพี่น้องเอ้ย ก็มีลูกชายหั้นแหละคนหนึ่ง ที่เบิ่งแยงดูแลเลาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ มีแต่ อ่าเที่ยวมาเยี่ยมเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าเลาย่างได้พอไปได้แล้วก็ พอลุกได้แล้วก็จั่งพาเลาไปส่องไฟฟ้าเบิ่งหรือว่าเอกซเรย์เบิ่งอยู่โรงหมอว่ามีหยังแตกหยังร้าวทางในพี่น้องแต่ตอนนี้ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเลายังลุกไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอาการก็ไข้ขึ้นแน่แน่แล้วพี่น้องเนาะ แต่ก่อนบ่เตียงมาใหม่ๆเลาคางโอยโอยโอยเลยพี่น้องเลาเจ็บเนาะแต่ตอนนี้ก็บ่มีแล้วอาการเจ็บก็ถือว่าแต่ว่ายังลุกบ่ได้ซื่อๆพี่น้องเอ้ย อ้าวก็ดีใจนำเลาพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละที่ได้ช่วยเหลือเราตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตั้งแต่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานจนฮอดมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคน อ่าเนาะ เจ้าให้ทานมาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า พี่น้องเอ้ยสาธุแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่เตียงโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ย เนาะอ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่เตียงโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ เนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิมีเวียกไปต่อหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิ เดินทางไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาจำบ่เตียงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะ